Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีเพื่อนๆ Ever ในยามเช้านะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวคิดนะครับที่ถ้าใครหลายคนเนี่ยนะครับกำลังถือลูกท้ออยู่นะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้เราปล่อยวางนะครับ ลูกท้อลูกนี้ลงได้แน่นอนครับ ถ้าทุกคนฟังพอดแคสต์อันนี้จบนะครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับจะเคยได้ยินคำนี้ถูกต้องไหมครับ แต่วันนี้ครับผมมี 5 แนวคิดนะครับพิชิตความท้อนะครับให้ทุกคนไปต่อในชีวิตที่อย่างดีขึ้น และหวังว่าทุกคนเนี่ยนะครับจะฟังนะครับคลิปนี้ซ้ำๆครับเพื่อทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่ท้อยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างแรกเลยครับ 1. อย่ากลัวปัญหาครับ ชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับเหมือนกับการที่เราร่องเรือไปในทะเลครับจะหวังไม่เจอลมนะครับเจอพายุนะครับเจออุปสรรคเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่เราทำได้ก็คืออะไรครับทำความเข้าใจกับคลื่นลมนะครับแล้วนะครับเราก็นะครับพยายามทำความเข้าใจกับมันนะครับแล้วไปตามคลื่นลมเนี่ยที่เข้ามาอย่างเข้าใจให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่มีเลยครับที่เราเนี่ยนะครับจะไม่เจอปัญหาแต่อยู่ที่ว่าเราทำความเข้าใจกับปัญหานั้นเนี่ยได้เร็วหรือช้าขนาดไหน ถูกต้องไหมครับ ยังไงวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราไม่เจอปัญหาเล็กก็ต้องเจอปัญหาใหญ่หรือวันหนึ่งที่เจอปัญหาเล็กหมดไปปัญหาใหญ่ก็จะเข้ามาอยู่ดีนะครับเพราะเนี่ยเราก็ปล่อยนะครับไปเป็นธรรมชาตินะครับและให้เข้าใจว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะครับอย่ากลัวอุปสรรคเลยอย่ากลัวปัญหาเลยครับเพราะมันเป็นสิ่งธรรมชาติที่เราต้องเจอครับแต่ทำความเข้าใจกับมันซะดีกว่า อย่างที่2ครับ เราเนี่ยนะครับ ต้องมีสติกับมันนะครับ ถ้าเรามีสติกับมันเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคและความท้อเหล่านี้ไปที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นไฟดับครับ ถ้าเราเนี่ยนะครับไม่รีบตัดสินใจนะครับวิ่งนะครับหรือทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมติไฟดับนะครับเราหลับตาให้นิ่งนะครับและทำให้สายตาเราชินกับความมืดเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถนะครับเดินไปได้ดีขึ้น เพราะนั้นเนี่ยครับเวลาเรามีวิกฤตนะครับมีปัญหาที่เกิดขึ้นจงตั้งสติให้มั่นนะครับและอย่าตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไป แต่เราเนี่ยนะครับจงใช้นะครับเวลาในการครุ่นคิดนะครับและตั้งสติกับมันให้ได้เพื่อทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันผ่านไปนะครับด้วยสติปัญญาที่เรามี นะครับและความตั้งมั่นเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ผ่านอุปสรรคทั้งหมดไปได้ อย่างที่3ครับลองคิดถึงคำคำนี้ครับ เดี๋ยวมันจะผ่านไปครับ เดี๋ยวมันจะผ่านไปครับทุกคนไหมครับไม่มีอะไรที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับตลอดกาลแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชีวิตเราเนี่ยนะครับจะต้องนะครับดับสูญลงไปแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับให้นึกเสมอว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นึกถึงตอนที่ฝนตกนะครับยังไงก็มีวันหยุดถูกต้องไหมครับนึกถึงตอนที่ท้องฟ้ามันมืดมิดหรือห้องมันดับมืดเนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงวันหนึ่งมันก็ต้องสว่างเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่อยู่กับเราเนี่ยเสมอ ทุกข์ไม่มีครับ จริงๆเนี่ยทุกข์ไม่มีใครที่จะเชิญมาหรอกครับมันมาเอง และเช่นเดียวกันครับแต่เชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวไม่ไล่เนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็ไปเองนะครับเพราะเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับตลอดไปหรอกความทุกข์ก็เช่นเดียวกันความสุขก็เช่นเดียวกันครับแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับทุกๆคน อย่างที่4ครับ หาข้อดีในเรื่องร้ายๆนะครับข้อดีในปัญหาเนี่ยเราต้องหาให้เจอนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยครับเหมือนกับกระดานเนี่ยนะครับมันก็จะมีด้านสูงด้านต่ำนะครับเหมือนกระดานกระดกนะครับ เพราะเนี่ยนะครับบางวันเนี่ยนะครับเรามืดมิดมากชีวิตเนี่ยนะครับไม่ดีเลยนะครับบางคนเนี่ยตกงานไม่มีงานนะครับบางทีเราก็อาจจะหางานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมรายได้ดีขึ้น หัวหน้าดีขึ้นนะครับเนื้องานเนี่ยนะครับก็สบายมากขึ้นมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นได้ จริงๆเราเนี่ยนะครับมีชีวิตที่ตั้งศูนย์นะครับผมจะนึกถึง mindset นี้เสมอครับเวลาผมทำธุรกิจนะครับหรือ เจออะไรบางอย่างที่เป็นอุปสรรคนะครับหรือทำให้เราท้อผมจะนึกเสมอว่าผมเนี่ยนะครับ set to zero นะครับแล้วเริ่มมาจากศูนย์เสมอ เราเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยซ้ำครับเพราะถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งเราเจอวิกฤตเราเจอความท้อเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตใหม่นะครับที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับเราก็ต้องนึกเสมอว่า ในทุกๆข้อที่มันมีปัญหาในทุกๆข้อ เรื่องร้ายๆนะครับที่มันเกิดปัญหาเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่ที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับถ้าเรานึกแบบนี้ได้ความท้อก็มีไว้ให้ลิงถือแค่นั้นเองถูกต้องไหมครับและข้อสุดท้ายครับ ใช้คำว่าช่างมันเถอะ ช่างหัวมันนะครับช่างหัวมันเลยนะครับเพราะบางอย่างเนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคิดไปก็ไม่มีประโยชน์และที่สำคัญก็คือมันเกินความที่ความรู้เรานะครับเกินสิ่งที่เราจะแก้ไขมันได้จริงๆเนี่ยนะครับก็ให้ใช้คำว่าช่างมันเถอะเลย นะครับ ต้องไปวางครับอะไรจะเกิดก็เกิดครับให้เรื่องนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นไปเลยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือผมจะใช้ mindset นี้ครับว่าเฮ้ยปัญหาเนี่ยมันแค่นี้เหรอนะครับมันมีแค่นี้ใช่ไหมอุปสรรคมันประมาณนี้ใช่ไหมยังน้อยไปซะนะครับก็คือรู้สึกว่าให้มันเข้ามาอีกนะครับแล้วพอเรายอมรับแบบนี้นะครับเราเจอแบบนี้นะครับก็ช่างหัวมันนะครับและลุยกับสิ่งที่มันเนี่ยนะครับจะดีขึ้นได้ก็จะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าความท้อเหล่านี้นะครับจะอยู่กับเราได้ไม่นานครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะผ่านพ้นไปครับเพราะนั้นครับใน5ข้อนะครับที่ผมเนี่ยนะครับเอามาให้ทุกคนหวังว่า5ข้อนี้นะครับเราจะเป็นคนหนึ่งที่ ท้อน้อยลงนะครับแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างได้ดีขึ้นครับอย่างแรกคืออย่ากลัวปัญหาครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องเจอ อย่างที่2ตั้งสติให้มั่นครับในวันที่เราเจอปัญหานะครับเพราะการตัดสินใจเร็วในตอนที่เจอวิกฤตไม่ได้ช่วยอะไรเลยอย่างที่3ก็คือเดี๋ยวมันจะผ่านไปครับไม่มีอะไรอยู่กับเรายั่งยืนครับเพราะนั้นเราต้องเป็นคนที่นะครับปล่อยวางให้ได้นะครับและนึกเสมอว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะครับอย่างที่4ครับเราต้องหาข้อดีในปัญหาให้เจอครับเพราะเดี๋ยวมันจะเจอสิ่งที่ดีเนี่ยนะครับในทุกๆปัญหาที่ซ่อนอยู่อย่างแน่นอนและอย่างที่5ครับช่างหัวมันครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะครับท้อไม่นานนะครับและนะครับเอาท้อเนี่ยไว้ให้ลิงถือเถอะนะครับก็ฝากพอดแคสต์นี้นะครับไว้เป็นข้อคิดเป็นแนวคิดดีๆนะครับสำหรับคนที่อาจจะท้อนะครับหรือรู้สึกว่า ในปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ไปถึงฝันถึงเป้าหมายเลยนะครับแต่เดี๋ยวท้อพวกนี้จะผ่านพ้นไปและทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้นะครับเพราะทุกๆเช้าคือการเริ่มต้นใหม่นะครับที่ดีเสมอนะครับสำหรับวันนี้ผมซีเกมฝากไว้เท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ Ever ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ